สวัสดีครับ เอฟ ซี ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาคุยกันต่อนะครับมาคุยกันต่อ วันนี้น้องไรอันไปเล่นที่งานศูนย์การค้าพาราไดช์พาร์ค ชั้นหนึ่ง เวลาขึ้นเวที สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับ ก็ประมาณห้าโมง ที่ศูนย์การค้าพาราไดช์พาร์คครับชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งก็ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี แถวกรุงเทพหรือว่าใกล้เคียง นะครับฝากด้วย ไปต้อนรับน้องเรานะครับเออไปต้อนรับลูกเรา นะครับลูกหลานเรามาเล่นใกล้ๆ ในห้างเย็นๆนะครับก็เล่นในห้างนั่นแหละนะครับ ที่เขาบอกว่าชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งก็คงในห้างนะครับเออ ก็คงเย็นสบายนะครับไม่ต้องกลัวฝนกลัวแดดนะครับไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนนะครับก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับ เออ ถ้าไม่ไปแล้วเดี๋ยวน้องบินหนีนะครับ <laughs> เดี๋ยวน้องไรอันบินหนีนะครับผมจะบอกให้เออแม่แม่ไปดูสิน้องไป โคราชอ่ะ อะไปโคราชแล้วไปได้ปีกมานั่นน่ะระวังจะบินหนี <laughs> ระวังจะบินหนีนะนะครับเออก็ต้องขอขอบพระคุณแม่แม่ แถวโคราชด้วยนะครับเออหรือว่าใกล้เคียง ที่ทำพวงมาลัย ไปมอบให้น้อง ทั้งที่แม่แม่ที่กรุงเทพด้วย ก็ขอขอบพระคุณมาก นะครับที่ทำพวงมาลัย ไปให้น้องนะครับแล้วก็ไปให้ปีกน้องเออน้องบินสูงนะ <laughs> ได้ปีกแล้วระวังน้องบินสูงนะแม่อ่ะเออ ระวังน้องไรอันของเราลูกไรอันของเราจะบินสูงนะเออ ก็ได้ปีกแล้วนี่ก็ว่ากรุงเทพรถติดจะได้ปีกแล้วนะครับบินเลยตอนนี้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องดักรถทั้งเรือแล้ว นะครับก็ฝากฝากไปด้วยสนุกจริงๆเมื่อคืนนะครับใครดูบ้างครับโอ้โหสนุกเห็นแม่แม่เขาเต้นมาล่ะโอ้โหลืมวัยเลย จริงๆไปดูดิตอนนี้แม่แม่เต้นหมุนน่ะเห็นเปล่าเออทั้งหมุนทั้งเต้นเลยโอ้โหสุดยอดเลยฮะสุดยอดเลยโอ้ยขอบ ไอ้ ถูกใจน่าดูเลยเห็นแม่แม่เต้นนี่แหละมันมีความสุขอย่างนี้แหละฮะเออตอนที่เขา เขาเล่นเกมกันนะนะครับโอ้ยแม่แม่ไปเต้นไปหมุนกันโอ้ ไม่ต้องห่วงและลืมวัยเลย <laughs> ลืมวัยเลยจริงๆนะครับเออแล้วก็วันนี้นะครับวันนี้ดูนี่ว่าใครจะนั่งขึ้นไปเต้นบ้าง นะ แม่แม่เตรียมให้ดีนะเตรียมตัวให้ดีนะแม่ดูกระโปรงไปเลยไปเต้นเลยนะครับโอ้สนุกสนานไม่ต้องกลัว นะครับเห็นแล้วเมื่อคืนน่ะที่ฟ้างขวาง เขาเล่น เอ่อกระวงใหญ่ นะครับกระวงใหญ่โอ้โหคลึ้มเลย นะครับ ที่นั่งที่อะไรโอ้สะดวกสบายนะครับสะดวกสบาย ก็ มัน ลมมันก็คงผ่านนะที่แบบนั้นนะนะครับเออไอ้ร้อนก็คงมีมั่งนะครับร้อนก็คงมีมั่ง นะครับแต่ไม่ต้องกลัว น้องฟอร์ดน้องไลอันเออ น้องฟอร์ม น้องฟอร์มใช่ไหมไม่ใช่ ก็เป็นพี่หรือเป็นน้องไลอันไม่รู้สิสงสัยจะเป็นพี่นะครับเออสงสัยจะเป็นพี่ เพราะผมก็ไม่ได้ติดตามเขาผมติดตามแต่น้องไลอันผมก็ไม่ไม่รู้จักชื่อ นะครับเออ น้องฟอร์ม ผมก็จำไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ติดตามก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็คงได้ติดตามด้วยแหละนะครับเพราะว่า ไปไหนแพ็คคู่แบบนี้นะครับเออแล้วก็น่ารักกันทั้งคู่เลยครับน่ารักกันทั้งคู่เลย นะครับแต่ยังผมไม่รู้ว่าใครเป็นพี่เป็นน้องนะครับใครเป็นพี่เป็นน้อง เพราะว่า เออ ก็คงใกล้เคียงกันแหละนะครับอายุคงใกล้เคียงกันแหละแล้วหน้าตานี่หล่อเหลาทั้งคู่ น่าเอ็นดูทั้งคู่พูดง่ายๆนะครับทั้งสองคนนี้น่ารักมากเลย แล้วผมก็ไม่เคยไม่ได้เคยดูน้องเขานะครับเออผมก็ติดตาม ลูกชายแห่งชาติเราหลานผมเนี่ยเออหลานไลอันเนี่ยนะครับตอนนี้ก็สัมผัสตัวเป็นๆมาแล้วไม่ใช่ว่าคุย <laughs> เรื่องจริงผมไม่คุยผมไม่ได้โม้นะครับเออเรื่องจริงเรื่องจริงผมสัมผัสมาแล้วผมไม่ได้โม้นะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็คงได้ติดตามหรอกโอ้ ตอนที่ไปไอ้นั่นไอคอนอะโทรศัพท์ ก็จะถ่ายแม่แม่ เอฟ ซี หรือว่าอะไรเก็บตกหรืออะไร เราก็กลัวแบตหมดเพราะมันเล่นต้องสองทุ่มเราไปตั้งแต่เช้าเราก็กลัวแบตหมดนะครับอีกเครื่องหนึ่งมันก็ไม่ดีไม่ชัดนะครับเออมันก็ไม่ เราก็เตรียมตัวไปอย่างดีพยายามจะไม่ถ่ายนู่นถ่ายนี่เอาไว้ไปถ่ายกับหลานอย่างเดียวที่ไหนได้โอ้โห แต่ก็ยังดียังได้ภาพมานั่นแหละที่เอาลงลงให้นั่นแหละ นะครับเออเราก็ต้องต้องเข้าใจด้วยนะครับเออ เรามันเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่พร้อมนะครับเออมีกล้องตัวเดียวไอ้โทรศัพท์เครื่องเดียวเราก็ทำไปเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวก็คงคงคงได้พัฒนาซื้อ เอ่อ power bank power bank เอาไว้เดี๋ยวติดตามน้องจริงๆมันต้องมี power bank นะครับเออเดี๋ยวเวลามาใกล้ๆนี่มีโอกาสได้ไป ด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวก็ ก็คงได้พบกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยังยัง นะครับอีกสักพักหนึ่งตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือเราก็ยังไม่มีเราก็ยังว่าแหละ <laughs> เราก็ยังว่าแหละครับเออ เราก็ต้อง เออค่อยๆทำ <laughs> ลูกค้าครับ <laughs> ก็ ต่อไปก็คงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแหละนะครับเอ่อการถ่ายทำนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับแม่ๆอย่าลืมนะครับเออเมื่อคืน น้องไลอันเขาติดปีกแล้ว วันนี้แม่ๆก็จะติดอะไรให้อ่ะ <laughs> สวมมงกุฎ นะครับมงกุฎก็สวมเรื่อยๆนะครับเออโอ้โหเดี๋ยวผมจะบอกอีกอย่างนะเมื่อคืนนะแม่แม่โคราชทำพวงมาลัยสวยมากเลยนะครับสวยมากเลยโอ้ผมเห็นแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณแม่แม่โคราชด้วยนะครับแต่ เออ แม่แม่โคราชหรือเปล่าไอ้พวงมาลัยนั่นน่ะโอ้สวยมากนะครับโอ้ใส่เสื้อทีมเลยนะเออโคราชนี่เขาก็ใส่เสื้อทีมน้องไปไหนที่แม่แม่เจ้าถิ่นเขามีเยอะนะครับน้องไปไหนแม่แม่เจ้าถิ่นเขามีเยอะเขาให้การต้อนรับแล้วแม่แม่ต่างถิ่นเขาก็ไปนะครับไปร่วมงานแล้วก็ไปทักไปทายไปพูดไปคุยกันอย่างโคราชเขาก็ไปคุยกันเรื่องการกินนะครับมีโคราชบ้างอะไรบ้างแบบจีนบ้างเขาไปกินกันแล้วเขาก็มาพูดคุยกันหัวเราะไอ้ที่ไหนมันก็กินได้ใช่ไหมแต่เราไปกินแบบนี้แล้วมันมีความสุขนะมันมีความสุขก็เราไปกินเราไปดูน้องเขาอะนะครับเราไปดูลูกชายเรา เราก็ไปกินอาหารจังหวัดนั้นใช่ไหมโอ้โหตอนนี้ก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานก็มันอร่อยด้วยแล้วมีความสุขด้วยเออนี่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 มันเป็นอะไรที่ว่าทำให้มันเบิกบานใครติดตามแล้วก็กระชุ่มกระชวยทุกคนอย่าลืมนะครับชวนแม่แม่ปู่ย่าตายายมาติดตามน้องไรอันนะครับแล้วก็ลูกหลานทุกคนนะครับเออพยายามหาโทรศัพท์มือถือให้คุณยายคุณตาคุณยายนะครับดูติดตามน้องไรอันนะครับเออดูน้องไรอันเวลาเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานว่างๆลูกหลานหลับก็จะได้หยิบโทรศัพท์มาดูบ้างนะครับหรือว่าเปิดเพลงให้ลูกหลานเขาฟังนะครับเปิดเพลงน้องไรอันให้ลูกหลานฟังคุณตาคุณยายเขาก็จะได้ฟังด้วยก็อย่าลืมนะครับฝากด้วย ถ้า หลายหลายท่าน ถ้าปู่ย่าตายายท่านยังไม่มีโทรศัพท์นะครับหรือว่าท่านมีปัจจัยก็ซื้อ iPad เครื่องใหญ่หน่อยนะครับไอ้ปู่ย่าตายายท่านดูท่านติดตามน้องไรอันท่านจะมีความสุขแล้วท่านจะเห็นเลยปู่ย่าตายายท่านนี่กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงนะครับเออนี่ก็ฝากไว้ด้วยนี่เรื่องจริงผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับเออผมไม่ได้ล้อนะครับเออเรื่องจริง ถ้ามีปัจจัยมีกำลังทรัพย์หรืออะไรถ้าท่านยังไม่มี ก็กรุณานะครับ เอาพอดู YouTube ได้รายได้ก็พอแล้วก็สอนท่านแล้วก็ช่วยติดตามให้น้องเขานะครับเวลาน้องเขาไปเล่นที่ไหนก็จะได้เห็นจะได้ทักทายกันจะได้ดูมีความสุขจริงๆผมขอบอกนะครับ <laughs> ขอฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับห้าโมงนะครับห้าโมงที่งานศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คชั้นหนึ่งนะครับเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับหรือว่าห้าโมงครับสวัสดีครับ